มาเบิงตอนนี้เป็นสะพานไทยลาวไปแล้ว สะพานขาด สะพานขาดมาจากกันหมองนี้คืออำเภอกำพี
กำพี
อำเภอกำพีจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอกำพีไหนตำบลกำพี
ตำบลกำพี
อำเภอบรบือ
อำเภอบรบือ เป็นสะสองฝั่งไทยลาว อัปเดตเบิ่งพี่น้องพ่อพ่อหรือว่าชาวบ้านที่เพิ่นอยู่ในเหตุการณ์แม่บ่ตามมาเบิ่งก็อยู่ใกล้ๆกับอำเภอนาดูนนี่แหละแต่ว่าก็ถือว่าบ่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 เป็นหยังก็คือดีแล้วเนาะค่ะพี่น้องอำเภอนาดูนบ่โดนก็ถือว่าดีไผบ่ถือก็ถือว่าดีนี่ค่ะ คนละฝั่งเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาประสานงานในไทบ้าน น้ำก็ยังไหลอยู่พี่น้อง ความแห้งของน้ำคือ มันเป็นหางไปแล้ว คือลงลงไปแล้ว ลงไปแล้วบ่ทันนั่นหายไปเบิดแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็มาประสานงานคนละฝั่งไปหากันบ่ได้ อันนี้คือทางเข้าจังหวัดนะคะพี่น้องคนละฝั่ง
อืม
เป็นห่วงพญาไฟ
เจ้าหน้าที่ก็ยังอยู่ บ่ต้อง <laughs> บ่แม่นอำเภอค่ะ เบิดประเทศบ่แต่ประเทศทั่วโลกแล้ว เพราะว่าข่าวมันดังอยู่จังหวัดเดียว
คือจังหวัดสารคามบ่ติ
ดังทั่วประเทศทั่วโลกเออ
ทั่วโลก เพราะว่าจังหวัดสารคาม
เขาหูข้าวว่าแต่สารคามนั่น
บ้านหลังนี้ก็คือโชคดีค่ะ ที่เพิ่นแหวกน้ำออกให้ทั้งๆที่สะพานมันอยู่ตรงเฮียนเพิ่นเลย เต็มเฮียนเต็มๆเลย แม่อยู่ใน
นี่เด้มันดาตรงนี้เด้มันก็เลยวันไปพุ่น
วันโชคดีได้อเพิ่นวันให้เนาะแม่อยู่ในอยู่นี่บ่ค่ะ
อยู่ที่บ้านนี่ล่ะนั่นเฮือนแม่อยู่ติดถนน
ตอนตอนมันมาเห็นบ่
มาเบิ่งตอนมันมาเห็นบ่ค่ะ
แม่
อืม
มันมันสิเป็นแบบนี้ไหมน้ำไหมไอ้ขุดห้วยมันสิเป็นคดเกี่ยวๆแม่นบ่
เอาขอถ่ายถ่ายแม่นำแหน่แม่เว้าให้ฟัง
อืมตรงมาเลยดิ
บัดบ่มันมันมันสิไปนำอันอันไอ้ไอ้ตรงห้วยเฮานี่มันสิคดแม่นบ่
ขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะ แต่น้ำเขา
ถ้ามันคดนี่มันก็สิสาดขึ้นเด้มันสิบ่มาตรงร่องนี่
อ๋อ
อืม
ในความแห้งของเพิ่นแม่นบ่ค่ะอืม
แม่น พู้นน่ะมันสิมันน่ะโนนเนี่ยโนนที่เพิ่นนั่นเสียสีเขียวน่ะน้ำสิอยู่เพียงเขาเด้น้ำขึ้นไปหาโนนน่ะ
จ้ะ อ๋อน้ำก็คือซัดขึ้นไปพู้นนำ
แม่น้ำซัดไปพุ่นไปฮอดเรือนหลังสีฟ้าพุ่นน่ะ
เอาหนูนึกว่าน้ำสิบ่ขึ้นฮอดพู้นซ้ำแต่ก็ขึ้น
ฮอดหัวแม่อยู่อุ้มนี่
มองหันสูงอยู่ได้มองหัน
นั่นแหละมันมันขึ้นไปฮอดพุ่นล่ะน้ำ
อืม
น้ำเมื่อคืนนี่มันไปจั่งซั้น
เพิ่นเพิ่นเตือนไว้แม่นบ่ค่ะ ถึงแม่สิได้เอาไว้
แม่น เพิ่นเตือน
ก็ได้มายืนเบิ่ง
เพิ่นเตือนตั้งแต่บ่ายสามว่ามันสิขาดแล้ว
อ๋อ รู้แต่ว่ามันสิขาดบ่ได้ว่ามันขาด
แม่น แม่นมันสิขาดแต่ว่าขาดแน่แน่นอนเพิ่นบอกให้เก็บสิ่งเก็บของเก็บงัวเก็บควายขึ้นอยู่
อ๋อ จ้ะ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าแม่ว่าเนี่ยบ่แม่นว่าบ่เชื่อด้วยความว่ามันบ่ขึ้นไปฮอดพุ่นดอกน้ำน่ะ
อ๋อ จ้ะ
มันต้องอยู่อ่าวนี่มานี่ซั้นเด้
อืมๆแม่น
ที่แท้มันบ่แม่นทางนี้มันก็พูนน่ะ
ระยะความกว้างเป็นกิโลพู้นล่ะกว้างของน้ำเนาะ
แม่น กิโลกว่า
อ๋อ
มันนี่อั่นพ่อไก่แม่เฮาก็พู้นน่ะพู้นน่ะ
อยู่ทางโน้นแม่นบ่ค่ะ
พ่อไก่แม่อยู่
โชคดีร่องน้ำมันก็เป็นร่องร่องต่ำ
ต้นมะพร้าว
เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่แต่เกิดมาแม่
บ่เพิ่น
<laughs>
แม่ว่าเพิ่นเป็นนั่นเพิ่นมาเฮ็ดฝายสมากกว่าเฮ็ดสะพานนะ มันก็เลยอั่นมันก็เลยสิขาดอิหยัง
อ๋อ
อืมอืมแม่น
ประมาณนี้ล่ะบวกกับฝนตกจั่งซี้ล่ะ
เพิ่นสิขยายอันนั้นนั่นนี่
แม่น
ขยายหม้องสปริงเวย์นั่นแหม
แม่นนี่ล่ะแม่แม่สาเหตุแม่ว่าเอ๊ะแต่เก่ามันคือบ่เป็นจั่งซี้ซั้นเดะ
แม่น
อืมแต่พ่อแต่แม่เราบ่เคยได้ยินแม่นบ่
มัน แม่น แม่น
จ้าขอบคุณแม่หลายๆจ้า
จ้า
คนก็มาให้กำลังใจจ้าพี่น้องฟังพุ่นฟังพุ่นฟังลาวเพิ่นว่าฟังลาวฟังไทยบ่รู้แบ่งฟังกันแล้ว <laughs> เจ้าหน้าที่มาส่งกำลังใจรถกำลังมาพุ่นเด้รถลังมาบึ้มๆจอดเต็มอยู่พุ่นไม่จอดอยู่แล้วข้อยหัวแต่เห็นแต่
แม่น
เอาเหรอ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เจ้าหน้าที่มาเรื่อยๆทยอยมาให้ความช่วยเหลือของพี่น้องจ้ะพี่น้อง สำนักข่าวทุกสำนักมาหมดแล้ว
เอาเฮาไปสองสำนัก
<laughs> ที่มหาสารคาม
เอาเฮาสองสำนัก
ไปเฮาสิไปอยู่ทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่ไปไล่สดก่อน
บ่แม่น เฮาสิเฮาสิไปอยู่ทางพุ่นข่อยหันหลังให้เพิ่นก่อนเพราะว่ากล้องหลายโพด เอาพี่น้องเป็นกำลังใจให้อัปเดตน้ำท่วมสารคามน้ำเขื่อนคำแก้วเขื่อนเชียงคำขาดนะพี่น้อง
เป็นเชียงคำคำเกี่ยวเด้อ
เขื่อนเชียงคำ เอ้ยพุ่นน่ะความม่วนน้ำพี่น้องเอ้ย วืนวืนวืน เป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนเด้อผู้ใดบ่เป็นก็ถือว่าโชคดีจ้ามื้อนี้หนีจากหน้ามาเปิงมาส่งกำลังใจพี่น้องถามข่าว ปลอดภัยก็ถือว่าดีบ่มีผู้ใดได้เสียชีวิตนะคะผู้ประสบภัยก็ปลอดภัยดีทุกคนเพราะว่ามีการเตือนข่าวทุกคนนะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ